สวัสดีครับ พบกับช่องช้าง Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้คุณปู่พาเด็กๆมากินหญ้าบนเขานะครับ หญ้าก็เยอะไผ่ก็แย่วันนี้ สุดๆเลย ธรรมชาติบ้านน้องจู ป่าเขาลำเนาไผ่ หญ้าก็เยอะ ไผ่ก็แยะ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับ บ้านช้างเหมาะสำหรับความเป็นอยู่ของช้าง อยู่ตามธรรมชาติครับ น้องช้างเราก็สุขภาพดี ไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วย น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์อิ่ม กินน้ำอิ่มทุกวัน เราไม่ได้กินน้ำประปาเรากินน้ำธรรมชาติ กินน้ำฝน นานๆครั้งเราจะได้กินน้ำประปา ไม่กินดีกว่านะคลอรีนเยอะ กินน้ำนี่ดีกว่า พี่หนาวนี่พี่หนาวนี่ จะร้องทำไมเนี่ย จะร้องยะหยาง หนาวสายหลอน <laughs> สายโวยวายแล้วเนี่ย ตอนนี้สายโวยวายนะ ไม่ได้กินนมก็โวยวายอย่างเดียว ไม่ธรรมดานะคนนี้ แตกตื่นทุกวัน ร้องปุ๊บ คุณยายก็หูผึ่งปั๊บตีงวงใส่อีกต่างหาก ไม่ธรรมดานะเนี่ย กินอะไรพี่หน่อยกินอะไร ฮะ อะไรนะมะกอกนะ มะกอกน้ำเหรอโอ้โห ไปกินส้มกันนะครับ อยู่หลังพุ่มไม้เนี่ยกินส้มแล้วแม่ควานพ่อควานเขา กินส้มมะกอกมะกอกน้ำ มะกอกน้ำหรือมะกะสัง กระสังคุณปู่ ส่งมาจากสุรินทร์อุบลโน่น อุบลสุรินทร์โน่น นี่ อยู่กับธรรมชาติครับ กินหญ้าอิ่มแล้วเราก็จะขึ้นบ้านกัน ดำปึ๊ดเลยวันนี้ เล่นน้ำทุกคนเลย โอ้ย มีแต่คุณธันวาเนี่ย อาบน้ำเท่าไหร่ก็ยังออกลอกอยู่เลย ฮะทำไมไม่ดำเหมือนคนอื่นเขา ทำไมมันออกลอกอย่างนี้ ฮะแม่ธันวา อย่าบอกนะว่าเผือกเยอะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย